มีทฤษฎีหนึ่งที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างกลุ่มแฟนคลับของภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดอย่าง Clover ใน Cloverfield ภาคแรกครับว่า มันคือตัวเดียวกันกับสิ่งมีชีวิตปริศนาขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับความสูงเกินกว่า สามร้อย เมตร และปรากฏตัวขึ้นกลางกลุ่มเมฆในช่วงท้ายของ The Cloverfield Paradox หรือเปล่า ซึ่งสำหรับกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่เห็นด้วยก็ให้เหตุผลไว้ครับว่า Clover ใน Cloverfield ภาคแรกนั้น ยังไม่ใช่ตัวที่โตเต็มวัย อีกทั้งมันยังรอดมาได้จากคำสั่งของกองทัพ ที่ให้ทิ้งระเบิดทำลายมหานครนิวยอร์ก โดยเพราะตลอดทั้งเรื่องที่มันถูกโจมตีเข้าใส่จากอาวุธของกองทัพสหรัฐนั้น ดูไม่มีทีท่าว่าจะระคายเคืองผิวหนังของมันได้เลยครับ จึงทำให้คิดต่อไปได้ครับว่าอาจมีคำสั่งให้ล่าถอยจากองค์กรลับ หรือผู้นำระดับสูง เพื่อเฝ้าติดตามพฤติกรรม จนทำให้โคเวอร์นั้นยังมีชีวิตอยู่ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีภายในเรื่อง และปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งกับรูปแบบที่โตเต็มวัยในตอนจบของภาคที่ สาม ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็พอที่จะต่อยอดความเชื่อมโยงของเนื้อเรื่องเข้ากับภาพยนตร์ภาคที่ สอง อย่าง Ten Cloverfield Lane จากปี สองพันสิบหก ที่มนุษย์ต้องหลบซ่อนตัวเพื่อหนีจากการถูกควบคุมของสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่ผ่านเข้ามาทางรอยแยกของมิติ ซึ่งนี่ถือเป็นความคิดเห็นส่วนใหญ่จากแฟนคลับของจักรวาล Cloverfield ในต่างประเทศนะครับ